Hello good morning all students สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองและเด็กที่น่ารักทุกคนนะคะ สัปดาห์นี้นะคะเรายังอยู่กันในหน่วยการสื่อสารไร้พรมแดนค่ะเด็กๆ แต่ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนกันนะคะ ครูแก้มนะคะมีกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะนะคะ มาฝากเด็กๆกันด้วยค่ะ
เฮ้ ได้เวลาแปรงฟันแล้วจ้า อยากฟันแข็งแรง เธอต้องแปรงฟัน ตื่นนอนทุกวันแปรงฟันทันที จงอย่าละเลยแปรงให้ดีๆ สักสองนาที ทุกทุกเช้า ขนมลูกอมทำให้ฟันผุ ถ้ากินเมื่อไรก็ให้แปรงฟัน แปรงฟันให้ดีอย่างนี้ทุกวัน แล้วเธอนั้น จะฟันแข็งแรง อย่าลืมแปรงฟันก่อนนอนด้วยนะทุกคน
คำศัพท์ภาษาอังกฤษวันนี้นะคะเด็กๆ คือคำที่เราใช้กันในชีวิตประจำวันของเรานั่นเองนะคะ หรือคุณครูส่งหาเด็กๆ หรือเด็กๆ ส่งหาคุณครูนั่นเองนะคะ คือคำว่า ไลน์ นั่นเองค่ะ แอปพลิเคชัน ไลน์ นั่นเองนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาสะกดพร้อมๆกันเลยค่ะ L I N E อ่านว่า ไลน์ แปลว่าแอปพลิเคชัน ไลน์ อีกครั้งนะคะเด็กๆ L I N E อ่านว่า ไลน์ แปลว่าแอปพลิเคชัน ไลน์ นั่นเองค่ะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะคุณครูแก้มจะมาสอนเด็กๆในเรื่องภาษาที่ใช้ในการสื่อสารหรือมารยาทในการสื่อสารนั่นเองค่ะ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะเด็กๆ เราไปเริ่มเรียนพร้อมๆกันเลยค่ะ
เด็กๆ จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องมารยาทในการสื่อสารค่ะ สาระที่ควรเรียนรู้ก็คือ มารยาทในการสื่อสาร มีอะไรบ้างนะ ขณะที่เราสื่อสารกันอยู่นั้นนะคะ ผู้พูดกำลังตั้งใจพูดอยู่ เมื่อเราเป็นผู้ฟังเราก็ต้องตั้งใจฟังนะคะ ไม่พูดแทรกเมื่อมีผู้พูดพูดอยู่ และเมื่อมีคนอื่นสนทนากันอยู่นะคะ เราก็ไม่ควรไปแอบฟังค่ะ และก็ควรจะใช้ภาษาในการสื่อสารให้สุภาพด้วยนะคะ
กิจกรรมสร้างสรรค์วันนี้นะคะ เด็กๆมาพบกับคุณครูแก้มค่ะ วันนี้นะคะคุณครูแก้มมีใบงานมาฝากเด็กๆกันด้วยค่ะ นั่นคือการวาดภาพระบายสีตามจินตนาการนั่นเองค่ะ โดยใช้สีสีเทียนนั่นเองค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะคุณครูแก้มก็วาดรูปอะไรเอ่ย อ่า นั่นคือการสื่อสารนั่นเองนะคะ เรียกว่าอะไรคะเด็กๆ เรียกว่าตู้ไปรษณีย์นั่นเองนะคะ เด็กๆ มีสีอะไรคะ มีสีแดง อ่า คุณครูแก้มนะคะ ให้เด็กๆวาดภาพตามจินตนาการเลยนะคะ เด็กๆ จากนั้นนะคะ ให้เด็กๆถ่ายรูปนะคะ หรือคลิปวิดีโอนะคะ มาให้คุณครูและเพื่อนๆได้ชื่นชมกันด้วยนะคะ จบกันไปแล้วนะคะ เด็กๆ สำหรับเรื่องภาษาที่ใช้ในการสื่อสารนะคะ หรือมารยาทในการสื่อสารนั่นเองค่ะ ในวันพรุ่งนี้นะคะ คุณครูแก้มจะมาสอนเด็กๆในเรื่องใดนะคะ อย่าลืมติดตามครูแก้มให้ดีๆนะคะ เด็กๆ สำหรับวันนี้นะคะ ครูแก้มขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ